อืม
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
เจอรี่สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ โอ้โห ปีใหม่ทั้งทีครับ ไม่ได้มาตัวเปล่าครับ ต้องมาพร้อมกับของที่อินเทรนด์นะครับ
ว้าวของขวัญปีใหม่เหรอตื่นเต้นจังเลยอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะ สวยจังเลยถูกใจมากเลยอ่ะเจอรี่
โอ้โหพี่น้ำผึ้งครับ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวครับ
นี่
อันนี้อินเทรนด์และเป็นเทรนด์ใหม่ด้วยครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเจอรี่เนี่ยเป็น fashionista ไปแล้วนะว่าแต่ว่าเทรนด์ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
อยากทราบใช่ไหมครับนี่เลยครับพี่
อืม
เทรนด์แว่นกันแดดมาแรงปี 2022 แว่นทรง CatEye ทรงเฉี่ยว มุมเชิดขึ้นยังคงมาแรงครับ โดยอาจเลือกแบบที่มีลูกเล่นเช่น มีคริสตัลประดับ ก็ทำให้ดูเก๋นำสมัย เหมาะกับสาวเปรี้ยวที่รักความโดดเด่น อีกทรงที่มาแรงแซงทุกอ c เซสซอรี่คือแว่น Oversize ทรงเลขาคณิตครับ ที่จะมาช่วยเพิ่มความ cool ความเนิร์ดให้การแต่งตัวของเราดูมีสไตล์มากขึ้นนั่นเองครับ
โอ้โหเจอรี่เนี่ยนะต้องขอบใจเจอรี่มากๆเลยที่ให้ของขวัญที่ถูกใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลยเนาะ
ครับ ยินดีมากๆเลยครับพี่น้ำผึ้งครับ
นี่พี่เองนะก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับเจอรี่เหมือนกันจะบอกให้ว่าพี่นะไปซื้อขนมเค้กนะเจ้าดังเลยมันอร่อยมากๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนกลับนะเดี๋ยวหยิบให้นะ
โอ้โห แหมขอบคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะครับ รู้ใจผมจริงๆเลยครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ